สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Sararif นะครับ จะขับรถ BYD ไปที่ราชภัฏสงขลานะครับ ก็นี้ก็กำลังจะออกจากยะลานะครับ พอดีเมื่อคืนน่ะ เสียบชาร์จแต่ตื่นขึ้นมา โอ้โห มัน 75% มันไม่ได้ชาร์จทั้งคืนเลยครับ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องมานั่งชาร์จตอนเช้า ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นแบตเหลืออยู่ที่ 95% ก็คือได้ประมาณ 95% แบตไม่เต็มร้อย ก็อยากจะให้ทุกท่านได้มาลองดูกันว่าแบต 95% ไปสงขลา แล้วก็ไปปัตตานี แล้วก็กลับมายะลา แล้วค่อยกลับมายะหา ทริปนี้แบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถ้ายังไงถ้าเกิดใครว่าชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการขับรถไฟฟ้า ก็ฝากกดถูกใจกดติดตาม Sararif กันด้วยนะครับ บางครั้ง Sararif เองก็จะพาไปกินเที่ยวเหมือนกันเนาะ นี่นะครับก็เราเองก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 129 กิโลเมตร แต่จริงๆอ่ะมันจะเกินกว่านี้เพราะ Sararif จะเข้ายะลาต่อนะครับ ส่วนแบตก็ 95% ก็เดี๋ยวเรารีเซ็ตกันนะครับ เป็น0ปุ๊บ โอเค เป็น0แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาขับกันครับ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับ ก็ใช้ระยะทางไป 146.2 แบตเหลือ 57% นะครับ แปลว่าจากยะหาเข้าไปยะลา แล้วก็จากยะลาเข้ามาที่ราชภัฏสงขลานะครับ แบตก็ใช้ไปประมาณ 35% ได้มั้งครับ ประมาณ 30 ประมาณ 30 38 40 ประมาณนั่นแหละครับ ประมาณก็เราถึงกันแล้วนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นที่ Sararif มานะครับ ก็ภาพที่ Sararif มานะครับ ก็จะมาเป็นคณะกรรมการของน้องๆนักศึกษาราชภัฏสงขลานะครับ เพื่อมานำเสนอโครงการธุรกิจว่าที่ทำมาครับ มีข้อแนะนำอะไรบ้าง ก็ตอนนี้ก็อยู่ปัตตานีกันแล้วนะครับ เสร็จงานกันละ ก็อยู่ฟาตอนีสเตเดียมนะครับ เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ก็ตอนนี้แบตก็อยู่ที่ 26% ขับได้อีกประมาณ 124 กิโลเมตร ซึ่งระยะทางในการกลับบ้านก็อยู่ที่ราวๆประมาณสัก 50 กว่าๆครับ 50 ถึง 70 ประมาณนั้นแหละ ก็น่าจะเพียงพอนะครับ คิดว่าถึงบ้านก็น่าจะเหลือประมาณสัก 5% ได้มั้ง เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถึงบ้านจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็นี่ครับ แบต 26% ขับได้อีก 124 กิโลเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับนะครับ ก็ Sararif เข้ายะลานะครับ มาช่วยน้องๆออกบูธที่งานมาลายูเดย์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จกันแล้ว เราเองก็จะเก็บของกลับเพื่อไปกลับบ้านกันครับ ก็ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งละ เสียงแหบหมดละ แปลเพราะว่าไปช่วยน้องออกบูธเมื่อกี้ ก็กลับมาจากปัตตานีเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาช่วยน้องออกบูธนะครับ ก็คือ Sararif อ่ะ ก็เอาธุรกิจมาออกบูธเป็นงานอีเวนต์นะครับ ก็อย่างที่ได้เห็นกันก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ตอนนี้แบตก็เหลือ 14% นะครับ ขับได้อีก 65 กิโลเมตร ก็มาลุ้นกันครับว่าจะถึงบ้านหรือเปล่านะครับ Sararif กลับไปยะหาอีกคนละอำเภอครับ ตอนนี้ Sararif อยู่อำเภอเมืองครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าแบตเหลือเท่าไหร่ครับ ก็นี้นะครับ ก็ 14% 65 กิโลเมตรขับได้ประมาณนี้นะครับ เราขับไปแล้ว 297.9 ก็ตอนออกนะครับ แบต 95% แบตไม่เต็ม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะถึงบ้านกันไหมนะครับ
ซึ่งถ้าแบตเหลือน้อยกว่า 10% นะครับ แบตแบบ LFP ของรถ BYD ครับ มันจะลดเร็วกว่าปกติ แปลว่าเราเชื่อหน้าจอไม่ได้ ซึ่งลักษณะแบบนี้เราเองจำเป็นที่จะต้องขับอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งการขับในรูปแบบนี้ก็คือ Sararif เองจะต้องขับไปแล้วก็เบรกไปขับไปเบรกไปเพื่อที่จะให้ทางแบตเตอรี่มันชาร์จไปในตัว แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการที่แบตเตอรี่ไปไม่ถึงบ้านนะครับ ถึงแม้ว่าแบตเหลือประมาณ 60 กิโล แต่ว่าระยะทางจริงที่เราต้องไปประมาณ 40 กิโล แต่มันก็ยังเสี่ยงอยู่ดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะถึงไหม
นี่ครับ ก็แบต 9% เนาะ 44 กิโลเมตร ก็ถึงกันแล้วนะครับ ก็ข้างๆก็จะเป็น wall box เดี๋ยวเราก็มาชาร์จกันครับ ก็ระยะเวลาในการชาร์จนะครับ 9% ไปถึง 100 ใช้เวลาประมาณ 9 ชั่วโมงครึ่งครับ ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มครับ ก็ Sararif ก็น่าจะออกทำงานสายๆครับ